Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัด fctp Family นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับ มาตามข่าวนี้นะครับหรือหนึ่งในห้าคนที่ เข้าไปครอบครองบ้านชาวบ้านนะครับ แล้วก็จะครอบครองปรปักษ์นะครับจะเอาเป็นของตัวเอง หนึ่งในนั้นวันนี้มีข่าวร้ายครับก็คือหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับเรียกว่าลาโลกคาบ้านพักครับ มีการพูดกันมากมายว่า น่าจะเกิดจากความเครียดนะครับ ที่มีข่าวกดดันนะครับว่าตั้งแต่ มีข่าวนะครับการนำห้าคนเนี่ย ไป ยื่นฟ้องนะครับเรียกว่าแล้วก็มีข่าวต่างๆมากมายในเรื่องกรณีนี้น่าอับอายนะทีเดียวนะครับถูกโจมตีมากมายนะครับจำได้ไหมครับ เรื่องที่หลานอากูนะครับ ที่อากูเนี่ยซื้อบ้านไว้เยอะนะครับเรียกว่าแล้วก็ซื้อบ้านนี้ไว้ จนหลานโตนะฮะจะแต่งงานแล้วนะครับอากูก็ได้แจ้งได้ว่าจะยกบ้านนี้ให้พอไปดูไปไงฮะ บ้านกลายเป็นคนอื่นบ้านกลายเป็นของคนอื่นนะครับเรียกว่าตกใจกันทีเดียวนะครับมีการเคลียร์กันเรียบร้อยปีที่แล้วนะครับเรียกว่ายอมนะครับ แต่หลังจากนั้นเงียบหายไป เจ้าของบ้านมาดูอีกทีนะครับเรียกว่ามีของครบ มีข้าวมี อะไรนะที่นอนมีที่หุงหาอาหารทั้งที่ที่นั่นไม่มีน้ำไม่มีไฟ เจ้าของคิดว่าน่าจะ มีการวางแผนว่า มีการเข้ามาอยู่อย่างเปิดเผยจริงจังหรือเปล่านะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ก็มีเรื่องนะครับเรียกว่าเจ้าของบ้านตัวจริงนะครับได้ทำอย่างเด็ดขาดนะครับมาตัดกุญแจ นะครับพาตำรวจไปสำรวจนะครับแล้วก็มาดึงป้ายออกที่จะทำธุรกิจ นะครับเกี่ยวกับ อะไรนะหมูปิ้งหรือสักอย่างนะฮะหรือไก่ปิ้งนะฮะ แล้วก็มีการเปลี่ยนป้ายแล้วเขียนบอกเลยว่าห้ามบุคคลภายนอกเข้าถ้าเข้าจะดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วก็เรื่องคารากสังหลังจากนั้นไม่นานนักก็มีเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับมีการแจ้งตำรวจนะครับ พาห้าบุคคลที่มาบุกรุกบ้านเขาทำให้บ้านเสียหายเนี่ย ซึ่งอยู่ในขั้นตอนนะครับก็คือมีการ ดำเนินคดี และมีช่วงนั้นที่บอกว่าเจ้าของบ้านจะยื่นนะครับในการคัดค้านการประกันตัว แต่ในที่สุดแล้วห้าคนก็ได้ประกันตัว จากนั้นเรื่องก็หายไปอยู่ระหว่างนะครับ แล้วอยู่ๆนะครับ ข่าวเมื่อเช้านี้ก็เรียกว่าคึกโครมกันไปใหญ่เลยนะครับหนึ่งในนั้นชื่อคุณพนุมาตรนะครับเรียกว่าคิดสั้นลาโลกนะครับ อาจจะเกิดจากความเครียด นะครับในเรื่องนี้เพราะว่ามีข่าวกดดันนะฮะต่างๆมากมายคือคนอยากรู้ว่าเฮ้ยมันมีคนแบบนี้ด้วยเหรออยากได้บ้านเขา ถึงขนาดว่ารวบรวมหลักฐานเพื่อจะไปให้ศาลนะฮะตัดสินครอบครองบ้านนี้แบบปรปักษ์ งงกันทั้งประเทศเลยนะครับและนี่แหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ผู้สื่อข่าวก็กดดันนะครับว่าเฮ้ยข่าวนี้มันไม่เคยมีมาก่อน โดยมากการครอบครองปรปักษ์เนี่ยก็คือเกี่ยวกับที่ดินรกร้างที่ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของก็มีคนเข้าไปอยู่ แต่อันนี้คือบ้านจัดสรร เนื่องจากเจ้าตัวมีเหตุต่างๆเจ้าของบ้านมีเหตุต่างๆที่ไม่ได้มาดูแลมาอยู่ แต่ยังไงมันก็จะเป็นบ้านมันเป็นบ้านจัดสรรอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรก็ต้องมีเจ้าของ เกิดความผิดพลาดตรงนี้ขึ้นอย่างใหญ่โตมโหฬารนะครับเรียกว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นทนายหรือเปล่าที่ไปให้คำแนะนำของเพื่อนบ้านที่อยากได้บ้านคนอื่น และมีการอยู่แบบไม่ครบสิบปีด้วยซ้ำ นะ ยังไม่เปิดเผยเพิ่งจะมาเปิดเผยขนของไปใส่หรือเปล่า ซึ่งนับใหม่แล้วไม่น่าจะถึงสิบปี นะครับและว่าทุกอย่างยังอยู่ใน การฟ้องร้องอยู่ ส่วนห้าคนก็ไปยื่นศาลให้ ให้มีสิทธิ์ครอบครองแบบปรปักษ์เรื่องยังคาราคาซังกันอยู่ นะครับ แต่ข่าวมันแรง แล้วก็มีการให้เห็นหน้าเห็นชื่อกันหมดแล้วเนี่ย ก็เครียดนะฮะก็ในที่สุดก็ลาโลกนะครับหนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงนะครับก็ลาโลกไปแล้วคนที่เหลืออีกสี่คนล่ะจะทำยังไง นะครับไปกันใหญ่เลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมีนะครับ มีการนำศพเนื่องจาก ผู้ตายอยู่ในหมู่บ้านที่ บ้านจัดสรรใช่ไหมฮะบ้านบ้านเดิม นะซึ่ง ยามก็ไม่ให้นักข่าวเข้าไป ก็จะมีแต่รถนะครับมูลนิธิใช่ไหมฮะก็มารอนำ ผู้ตายนั่นนะมาที่สน.คันนายาวนะครับแล้วก็ นำการส่งไปที่ โรงพยาบาลตำรวจนะครับนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะนะครับส่วนญาติของผู้ตายเองก็ได้มารับมา ให้ข่าวนะครับต่างๆนะครับว่าเออ เป็นเพราะอะไรอย่างไรนะครับผมซึ่งทนายบางท่านเองเขาก็บอกว่า สื่อ เป็นต้นเหตุที่กดดันว่างั้นนะฮะดังนั้นเรื่องนี้ก็รอติดตามกันต่อนะครับว่าเรื่องจะไปถึงไหนอย่างไรนะครับแล้วสี่คนจะทำอย่างไร นะครับซึ่งเจ้าของบ้านเองก็เรียกว่า ยังไม่ได้ออกมานะครับว่ามันเกี่ยวข้องหรือไม่ นะครับบาง รายการหรือผู้ที่เม้นต่างๆก็เม้นไปในทางว่าเออเป็นเวรเป็นกรรมนะครับลักษณะนี้ต่อไปเนาะติดตามข่าวเรื่องนี้นะฮะเรียกว่าหนึ่งในห้ารายนะครับที่ถูกฟ้องกรณีเข้าไปยึดบ้านคนอื่น แบบปรปักษ์นะครับถูกดำเนินคดีหลายประการนะครับนะในการเข้าไปยึดทรัพย์ทำลายทรัพย์สิน ก็อีกฟ้องอีกประการหนึ่งเจ้าของคนหนึ่งเป็นผู้หญิงก็ถูกฟ้องอีก คดี นะครับเรียกว่าเจอกันหนักทีเดียวนะครับ เรื่องนี้หรือเปล่านะครับจะทำให้หนึ่งในนั้นเรียกว่าคิดลาโลก เพราะความเครียดเรื่องนี้หรือไม่ ก็ติดตามดูนะครับผมว่าเรื่องจะเป็นอย่างไรเนาะอาจจะมีข่าวทั้งวันแน่ครับเพราะว่ามีการเสียชีวิตขึ้นมา ในกรณีนี้จริงๆแล้วกรณีนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับผมนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ